ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันหลังลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ ว่าสูตรใดเขาแน่เนาะค่ะ สูตรใดเข้าบ้าง ค่ะ ของน้องต้า วาง4กับ5 8 4พี่น้องติดตั้งแต่4เนาะค่ะ 92เอาไป โอ้ยเป็นหลายเนาะพี่น้องไม่มองเอาวันที่ โอ้ยตกไกลแล้วค่ะ เด่น4ของเซียน0กับ7ไม่มี ของแอดไม่ติดสักตัวแม้แต่เลขติดบนล่างเนาะค่ะ2 9 2 8 4หลุดนะคะเอาออกพี่น้อง ค่ะมีสูตรเดินบ่บนนะคะ หน่วยบนชนกัน4สูตร มาครบทั้ง4สูตรพี่น้องค่ะ เห็น FC คอมเมนต์อยู่ว่า บ่น่าหลุดมือนี้แอดว่าซั่นเนาะค่ะ นะคะ2 8 4ค่ะดีใจเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยจังบ่เข้าจังซี่ให้พี่น้องต่อกันจัก3มื้อแน่เนาะค่ะ เข้าต่อกันให้จัก3มื้อโอ้ยจะแม่นสิดีหลายเนาะพี่น้องเนาะ แอดกำลังแกะสูตรรัฐบาลไทยอยู่ค่ะ หน่วยบนสูตรนี้ก็เข้าอีกที่2 8 4เนาะค่ะ บน พี่น้อง4สูตรชนกันเข่าหมดทุกสูตรเลยค่ะ ขอให้เป็นจังสี่ต่อกันให้จัก3มื้อเด้อปูบ่ขอเกินนี้ดอกจังว่ากันใหม่เนาะให้สูตรใหม่เข้าบัดนี้เพราะว่ามันต้องหลุดไหมค่ะพี่น้อง มันต้องหลุดแอดจุดเลขถูกไปแอดลืมลงไปเลยค่ะ ลืมลงไปเบิ่งเลยพี่น้อง ขึ้นมากอะยากน้ำหลานอันนั้นอันนี้แน่จุดไว้อยู่ห่มขามน้ำปูเนาะค่ะ บ่ได้ลงไปเบิ่งเลยลืมเลยเนาะค่ะ เอ็ดมักคักเลยเลข4มื้อนี้พี่น้อง4สูตรชนกันเขาหมดทุกสูตรเลยค่ะที่เลข4โอ้ยดีหลายเนาะพี่น้องเนาะ เขาจังสี่ให้ดูดูขอบ่เอาดูพี่น้องเอา3มือติดซะให้พี่น้องได้ตั้งหลัก เอาเด้อสิให้3มือจังสี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยคือสีดีเนาะค่ะ ดีใจแล้วพี่น้องซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ เอาเบิ่ง ต้องเบิ่งในทางเดินก็ได้ดอกเนาะค่ะ เอาให้เห็นตัวเลขซะ เอา มันจังง่าย มันจังเบิ่ง เพราะว่าเฮาต้องมาลงใหม่อยู่แล้วล่ะเนาะพี่น้อง จังเบิ่งทางเดินเนาะ เอาแค่หน้าฉากมื้อนี้ว่าสี่สูตรชนหมด เดินหมดทุกสูตรนี่ครับ แจ่มแล้วค่ะพี่น้อง หลักหน่วยบนชนกันสี่สูตรมาครบพี่น้องนะคะ มาครบทั้งสี่สูตร นะคะ ค่ะ ที่หลักหน่วยบนพี่น้อง มาครบทั้งสี่สูตร ชนกันที่เลข 4 เนาะค่ะ ชนกันที่เลข 4 พี่น้อง 284 โอ้ ดีใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ให้มาจังสี่ อีกหลายๆ มื้อ อีก 3 มื้อเนาะค่ะ ขอแค่ 3 มื้อเท่านั้นเนาะค่ะ ขอแค่ 3 มื้อกะไปเข้าสูตรใหม่ก็บ่ว่าดอกเนาะพี่น้องเนาะ ให้ตั้งหลักแน่เนาะค่ะ ให้พี่น้องได้จัก 3 มื้อติดซะก่อน จังหลุดเถาะค่ะ จังหลุดเนาะ นะคะ ข้างล่างออก 92 ข้างล่างสูตรนี้ก็เข้าอีกพี่น้องเนาะค่ะ สูตรน้องต้าสี่เนาะค่ะ น้องต้าสี่ 10 หน่วยล่างเข้าที่ 9 สูตรนี้ 92 เด้เนาะค่ะ ผลบ่หัน แม่นบ่ บ่หวังว่าแอดจะบ่เบิ่งผล ฟังผลผิดเด้อค่ะ 989 284 ถูกอยู่เด้เนาะค่ะ 9 ถ้าลงวันที่จั่งซี้แสดงว่าแอดได้ลงรายการอยู่ 10 หน่วยล่าง น้องต้าสี่ สูตรที่ 1 เข้าไปแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิเรียงให้ 10 หน่วยล่าง 9 เบิ่งหัวข้อนำ แอดย้านแอดลำผิดอีกเนาะค่ะ นะคะ เดี๋ยวแอดจะเทียบให้ สูตรนี้หลุดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง ล่างก็เข้า หลักหน่วยบนก็เข้าเนาะค่ะ ชุดล่างพี่น้องชุดนี้10หน่วยล่างก็ได้92อยู่เนาะค่ะ เข้าที่92สูตรขวามือนี่หลุดเลยนะคะ2ชุดนี้ประกบกันได้ที่92ที่10หน่วยล่างเนาะ นะคะ ค่ะ ขออนุญาตเอาออกก่อน แอดยังคิดว่าโอ้ยเขาไห้บ่น้อเขาไห้บ่น้ออยู่ค่ะพี่น้อง10หน่วยล่างอีก1ชุดเนาะค่ะ หน่วยล่าง ชุดพิเศษเนาะค่ะที่แอดเฮ็ดออกมาประกบใหม่ หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นหลักสิบหลักสิบเป็นหลักหน่วยพี่น้องค่ะ ชุดนี้นะคะ9แต่มันเป็นหัวข้ออันนี้10เป็นหลักหน่วยกลับกันเนาะค่ะ กลับกัน หน่วยล่าง10ไปอยู่หน่วยหน่วยไปอยู่10พี่น้อง ฟันผิดนะคะฟันผิดสูตรนี้นะคะ เพราะว่า มันบ่อยู่ปักหลักให้นะคะ เอาฟันผิดที่สูตรนี้เนาะค่ะ2ไปอยู่ หลัก10นะคะ9เพิ่นไปอยู่ หลักหน่วยบนพี่น้องแจ่มเลยเนาะค่ะ ที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ งวดนี้บ่ได้ลงหลายเด้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันหลุดหลายเนาะ แอดรู้สึกว่าแอดบ่ได้ลงหลายสูตรมันหลุดสลับกันหลุด แอดก็เลยบ่ได้เอาลงหลายอีหลีล่ะค่ะ ชุดนี้ยังบ่ได้เอาลงเลยนี่พี่น้อง นะคะเดี๋ยวเอาชุดนี้ออกก่อน ชุดนี้ไม่ได้ลงเลย ชุดนี้เขาอยู่ยังมาออกตัวเก่าอยู่เนาะค่ะ84ยับแค่ยับไปอยู่บนอยู่ล่าง นะคะ อยู่ในชุดนี้แอดบ่ได้ลงให้พี่น้องเนาะค่ะว่ามันหลุดไปแล้วหนึ่งงวดบางคนเพิ่นทักมาด่าแอดเพิ่นได้พี่น้อง ว่าหลุดแล้วหนึ่งงวดแล้วจะเอามาลงทำไมจังซี่ แอดก็เลยบ่กล้าเอาลงเนาะค่ะ ก็เลยบ่กล้าเอาลง มีหลายชุดอยู่ค่ะ ที่แอดมักเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ จั่งชุดนี้มันกะโออยู่นะคะ สำหรับแอดเนาะค่ะ มันกะมีหลุด มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะพี่น้องนะคะ มีเข้ามีหลุด แอดก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ ว่ามันจะมาสูตรใดพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะค่ะ เฮ็ดไปตามสูตรคือกันล่ะกับผู้อื่นพี่น้อง แต่ว่าความปังของเฮาบ่หลาย เฮาอาจจะหลุดหลายกว่าเพิ่น แล้วก็เฮาบ่ทันเก่งเนาะค่ะ เอาส่ำนั้นเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ รอบหน้าแอดจะเอาชุดใหม่ลงเนาะค่ะ เอามันเดิน 3 มื้อ 4 มื้อนี่ล่ะลงเนาะค่ะ บ่ต้องไปเอาฮอด 6 7 แล้วล่ะ เอาสำหรับคลิปนี้กะ ชุดเต็มต้องขอโทษพี่น้องเด้อค่ะ หลุดเลยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เอาเลขฝันบ่มาเลย เด็กน้อยย่างนำก้นเนาะค่ะ ไม่มาทั้งสามหน่วยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ไปเบิ่งความคืบหน้าของฝันคืนนี้นำเนาะค่ะ รอบนี้คงยุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง แอดจะเข้าห้องพระเนาะค่ะ มื้อนี้วันพระเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ